สวัสดีค่ะ แจกสูตรทำแล้วรวยกับผลิตภัณฑ์ตราเดชา วันนี้เราจะพาไปทำอาหารเหนือ หรือของกินเมืองบ้านเฮา ซึ่งฤดูกาลนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น ผักหวานกับไข่มดแดง ถูกต้องค่ะ เมนูของเราวันนี้ก็คือแกงผักหวานใส่ไข่มดแดง เราเริ่มจากเตรียมครกนะคะ ใส่หอมแดงและกระเทียมลงไปค่ะ จากนั้นเราจะใส่ปลาย่างด้วยนะคะ เพื่อน้ำแกงของเราจะได้เข้มข้นและกลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะ ตำทุกอย่างให้ละเอียดเลยค่ะ เมื่อละเอียดเข้ากันดีแล้ว ใส่พริกแห้งลงไปค่ะ ความเผ็ดขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ ตำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ แล้วเราจะใส่ปลาร้าโม่ตราเดชาของเราลงไปค่ะ ตำให้ทุกอย่างเข้ากันอีกครั้ง แล้วพักน้ำพริกแกงไว้ก่อนนะคะ เราไปเตรียมหม้อใส่น้ำ เปิดแก๊สได้เลยค่ะ พอน้ำเดือดแล้วตักพริกแกงของเราใส่ลงไปในหม้อได้เลยค่ะ คนให้น้ำพริกกับน้ำเข้ากันเลยนะคะ แล้วใส่ซอสกะปิตราเดชาของเราลงไปด้วยนะคะ เพื่อความเข้มข้นและหอมของแกงเรามากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นรอให้น้ำเดือดอีกครั้ง ใส่ไข่มดแดงที่เราล้างทำความสะอาดแล้ว ลงไปในหม้อแกงเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วใส่ผักหวานลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นรอจนผักหวานสุกดีแล้ว ให้เราใส่วุ้นเส้นลงไปในหม้อแกงเลยค่ะ คนให้เข้ากัน ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง อาหารเหนือแซ่บตามฤดูกาล อร่อยทำง่าย ไปลองทำตามกันดูได้นะคะ ทำอาหารให้หอมอร่อย ต้องผลิตภัณฑ์ตราเดชาเท่านั้นค่ะ